สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ดอกซากุระของจังหวัดเกียวโตค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าดาวพามาชมดอกซากุระป่าน้ำเนาะ ริมแม่น้ำค่ะ บานแล้วค่ะ แต่มันยังบานไม่หมดเนาะ บานแล้วเจ้า แต่มันยังบานหมดเนาะ ป้าดาวอยู่กลางสะพานเจ้า รถวิ่งตั้งหลังนี่เนาะ ถ้ามาขึ้นติบนสะพานมันก็ถ่ายบ่ได้เจ้า มาถ่ายตอนเย็นเนาะตอนกลางวันถ่ายมาได้เจ้า ต้องขึ้นมาอยู่บนสะพานถ่ายค่ะ ถ้าไม่ขึ้นมามันถ่ายไม่ได้เนาะ เนี่ยแม่น้ำมันอยู่ตรงกลางค่ะ เนี่ยแม่น้ำมันอยู่ตรงกลาง ป้าดาวต้องขึ้นมาอยู่บนสะพานถ่าย ชมดอกซากุระงามๆเจ้า จะบานหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าฝนตกมันก็จะร่วงค่ะ ดอกซากุระของจังหวัดเกียวโตค่ะ ถ้าถ่ายไกลๆมันก็จะเห็นแม่น้ำ ป้าดาวอยู่บนสะพานถ่ายค่ะ ได้ทั้งดอกซากุระได้ทั้งแม่น้ำค่ะ สวยงามเจ้า